พูดคุยถึงเรื่องงานออสการ์นะครับในปีนี้ดีกว่านะเป็นงานออสการ์เดี๋ยวย้ำอีกครั้งจัดมาครั้งที่ 95 แล้ว
ครับ
ครับ
ยาวนานมากนะครับเป็นถือว่าเป็นรางวัลที่มีมาตั้งแต่แบบสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะหนู จนปัจจุบันนะฮะก็ผ่านยุคผ่านสมัยโควิดอะไรก็เขาเรียกว่ารอดตายมาได้ทุกยุคนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวถามน้องๆกันก่อนนะฮะน้องๆชอบดูหนังแนวไหนกันบ้าง
โอ้โห
ยังไง
ดราม่าครับ
ชอบดราม่าเช่นเรื่องอะไรดราม่าเช่นเรื่องอะไรลูก
ครับดราม่า ดราม่าอย่างปีที่แล้วที่เราไปด้วยกันมา
Right That your
Drive My Car
Drive My Car
ใช่ครับใช่หนังญี่ปุ่นครับ
หนังญี่ปุ่นนะฮะซึ่งได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ Best Picture ปีที่แล้วแล้วหนูว่าลูก
ครับ
จริงๆชอบดราม่าเหมือนกันครับแต่ว่าก็จะมีอีกแนวหนึงที่ชอบเป็นแนวแอคชั่นครับ
แอคชั่นอย่างเช่น
อย่างเช่น Top Gun ครับ
Top Gun ใครชอบ Top Gun บ้างขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ ถือว่าเป็นสุดยอดหนังแอคชั่นนะในรอบหลายปีเลยนะเป็นผลงานการกลับมาอีกครั้งของเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ตัวจริงของโลกนะฮะทอมครูซมันไหมเรื่องนี้
สุดๆครับ
ดูที่ IMAX ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห แบบว่านะ
จอใหญ่มากเสียงกระหึ่มมาก
จอใหญ่มากหน้าทอมครูซคือใหญ่เท่ากับตึก7ชั้นนะเธอ นะ เอาละฮะ แล้วเราเนี่ยได้ติดตามดูการประกาศผลรางวัลออสการ์กันบ้างไหมเอ่ย
จริงๆก็มีบ้างครับ
มีบ้างครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะ
สุดๆครับผม
คือแบบว่าตาแตกเลยใช่ป่ะ
ใช่ภาพสวยมาก
คือแบบเป็นตัวตัวแบบ อนซ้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 อนขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
<laughs> นะฮะสำหรับรางวัลอื่นๆเนี่ย มีอะไรจะถามมีอะไรจะถามกับพี่ไหม
จริงๆพี่เอิร์ธชอบเรื่องไหนที่เข้าชิงครับสาขา
อ่ะให้ถามคนละคำถาม
Best Picture
สำหรับพี่นะพี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ออสการ์เนาะคือต้องติดตามทุกปีแหละสำหรับเรื่องที่สำหรับ
ครับ
Best Picture ที่ชอบมากที่สุด ก็เอาจริงๆชอบ The Fabelmans ของ Spielberg ก็เป็นหนังแบบว่าเล่าเรื่องเด็กคลั่งหนังไงเพราะว่าพี่ก็เป็นคนคลั่งหนังอ่ะก็เล่าเรื่องชีวิตชีวประวัติสปิลเบิร์กก็คือผู้กำกับที่ทำ Jurassic Park อย่างเงี้ยหนูเกิดทันหรือเปล่าทำ E.T.
ทานครับ
อ่ะหนังใหม่ๆเขามีดังๆเรื่องอะไรบ้างอ่ะทำอ่ะอย่างล่าสุดเลยก็อย่างเรื่องแบบReady Player One
อ่าที่เขาอยู่ในเกม
ก็คือถือว่าเป็นผู้กำกับที่ทำหนังมาตลอดชีวิตเนี่ยรวมๆแล้วทำเงินมากที่สุดในโลกอ่ะนะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือกลับไปทำหนังในจุดเริ่มแรกที่ตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่ารู้จักภาพยนตร์ครั้งแรก แล้วก็รักภาพยนตร์ แล้วก็กลายมาเป็นผู้กำกับอย่างทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นหนังแบบฮอลลีวูดคลาสสิกแต่ถามว่าเรื่องไหนจะได้รางวัลเป็นตัวเต็งก็คิดว่า Everything Everywhere All at Once ใครใครเชียร์เรื่อง Everything Everywhere All at Once บ้างฮะ น่าจะหลายคนเป็นหนังที่แบบว่าเด็กเด็ก Gen Z จะชอบกันมาก
ครับ
เออได้ดูยัง
ยังไม่ได้ดูเลยครับแต่ตะกี้เห็น
โอ้โห
trailer แล้วรู้สึกว่าน่าดูมากอยากจะกลับไปหาดูครับ
คือบอกเลยเป็นหนังที่แบบดูแล้วก็โหวทุกฉากนะฮะอ่ะแล้วสำหรับ รางวัลนักแสดงกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยทั้งข้าวตังแล้วก็เฟิร์สเนี่ยเป็นนักแสดงนะครับ
ครับ
เราเนี่ยแบบเราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยดูบางทีเราดูการแสดงที่แบบว่าเพื่อเป็น reference เป็นแบบแรงบันดาลใจในการพัฒนาฝีมือการแสดงของเราเนาะนะฮะเราชอบนักแสดงคนไหนเป็นพิเศษบ้าง
ครับ โอ้เขาตั้งชอบคุณลีโอนาร์โดครับ
ชอบลีโอนาร์โดดิคาปิโอนะ
ครับใช่ ครับผมใช่
นี่เกิดทันสมัยไททานิกป่ะ
ทันเรานั่งนั่งร้องไห้ตอน7
ทันด้วยเหรอ
ขวบอะมันเหมือนเขา rerun มั้งตอนนั้นไปใช่ครับ
เออเออใช่มันกลับมาฉายอีก
ใช่ครับดูในทีวีแล้วก็นั่งร้องไห้ตอนอายุ7 ขวบ
อ่า
ครับใช่
แล้วเราชอบใคร
จริงๆชอบลีโอนาร์โด ดาวินชีเหมือนกันครับแต่ว่าชอบจาก Forrest Gump
ดิคาปิโอลูกดิคาปิโอดาวินชีอันนี้คือแบบคนวาดรูป
เออดิคาปิโอเป็น
ปล่อยมุกปล่อยมุก
ครับผม
โมครับโม
รู้ทันนะ
ขอบคุณมาก มุกมุกครับผมชอบจาก Forrest Gump ครับ
Forrest Gump เอ๊ะอ๋อ โอเค นะฮะ อ่ะ แล้วน้องยังไงยังไง
ว่า
ฟังก่อนฟังก่อน
เราเพราะว่าล่าสุดเราเหมือนเราร้องเพลงคาปิบาร่าครับ
อ่า
ใช่ แล้วไหนมันจะเป็นจังหวะอะไรแบบนี้บ้างอ่ะ
ไหนร้องยังไงอะคาปิบาร่าร้องให้ฟังหน่อยดิ
พี่เอิ
อ่าสัก
ร์ธ
ครึ่งเพลงครึ่งเพลงครึ่งเพลง
จริงๆเออ
หันไปตรงนู้นหันไปตรงนู้น
ครับเอาเลยเหรอ
เอาเลย
คนเยอะนะ
โหยไม่เห็นต้องอายเลยหนู
เออ อ่ะ ครับปิบ้า อ่าประมาณนี้เพลง
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ที่ได้ยินบ่อยๆช่วงนี้ครับใช่
ใช่ครับ
แล้วเราล่ะอยากเล่นบทแบบไหน
เออจริงๆอยากเล่นจริงๆตะเกียดู trailer ครับที่เป็นเรื่องที่พี่เอิร์ธพูดที่เป็นทะลุมิติอะไรสักอย่างนะครับอยากเล่น
Multiverse Everything Everywhere All at Once
ใช่ อยากเล่นอะไรที่ต้องจินตนาการแบบล้ำๆเลิศๆไปเลยเพราะว่า
แฟนตาซี
ใช่ครับอยากลองเล่นแบบอยากลองเล่นกับ green screen ดูว่าเราจะสามารถจินตนาการไปถึงจุดที่ตัวละครรู้สึกได้หรือเปล่าครับ
ได้เลยบอกพี่ก๊อฟบอกพี่ก๊อฟ
ครับ
เพราะว่าได้ข่าวว่าล่าสุดเพิ่งไปถ่ายแบบว่าตอนอะไร
เอาสกายพาร์คครับ
เขาบอกได้ใช่ป่ะบอกได้ใช่ป่ะ
บอกได้ครับ
เป็นตอนพิเศษใช่ไหมฮะแล้วมีแฟนตาซีไหมตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ อืม
อืม
ยังเล่าไม่ได้เนาะต้องเก็บเอาไว้ก่อน
รอติดตามครับ
ได้อะไหนๆช่วงเนี้ยฝากผลงานใหม่เลยดีกว่า
ครับก็เร็วๆนี้ครับ Our Skyy 2ครับคาดว่าน่าจะอีกประมาณเดือน2เดือนก็น่าจะได้รับชมกันแล้วครับแล้วก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นOnly Friends ครับก็รวมกันหลายคนเลยครับนักแสดงใช่ครับแล้วก็กลางปีนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นครับใช่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เพื่อนผมพูดไปหมดแล้วครับก็ยังไงถ้ามีงานอื่นให้ติดตามยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
นะจ๊ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆแล้วก็เสียงปรบมือนะฮะให้กับข้าวตังแล้วก็น้องเฟิร์สด้วยครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะที่มาร่วมพูดคุยกัน
ขอบคุณครับ
ครับพี่เอิร์ธ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไป พี่ขอถ่ายรูปด้วยก่อน
อ๋อได้ได้ครับได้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 
เดี๋ยวน้องหลุดออกไปแล้วจะไม่ตากล้องอยู่ไหน แป๊บนึงนะฮะขออนุญาตแฟนๆคลับนะฮะขออนุญาตก่อนเนาะอนุญาตหรือเปล่า น่ารักมาก โอเคขอบคุณมากครับผม